อ่ะก็มาถึงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าตอนสี่นะครับ นะครับเป็นบทนะครับอธิบายว่าเฮ้ยทำไมตัวผมในขณะนี้นะครับที่เคยไม่เชื่อเรื่อง พระเครื่องวัตถุมงคลหรือพุทธแท้ไม่แขวนพระทำไมวันนี้ผม พกพระเครื่องอาบน้ำมนต์นะครับผมไปไหว้พระธาตุ นะครับหรือพระพุทธรูปสำคัญต่างที่ต่างๆทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายสายที่ทรงวิชาจรณะ นะครับไม่ใช่แค่ ทำวิปัสสนาอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลเพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลย นะครับ มันทั้งพลิกชีวิตพลิกความคิดน่ะ อ่ะผมถามคุณ คุณว่าเป็นคนดีน่ะคุณมั่นใจไหมว่าคุณจะปลอดภัยจากคนรอบข้างหรือจากเพื่อนรักของคุณเองอะ โบราณเตือนนักเตือนหนานะครับเรื่องหอกข้างแคร่นะ คนจะมาหลอกเราทำลายล้างชีวิตเรานะครับมาทำให้เราล้มละลายอยู่ไม่ไกลหรอกมันจะต้องเป็นคนที่เราเชื่อใจที่สุดนะ เอออ่ะลองฟังเรื่องนี้นะครับ เพื่อนรักคนที่เราช่วยเหลือเนี่ยครับ มันกลับมาทรยศเราอย่างแสนสาหัส เรื่องของเรื่องแค่อะไรคุณทราบไหมแค่อิจฉาเว้ยอย่านึกนะว่าคุณน่ะช่วยเหลือใครนะครับไม่ว่าเพื่อนหรือญาติพี่น้อง นะครับแบบสุดสุดสุดตัว หรือให้โอกาสนะครับไม่ว่าคนรู้จักไม่รู้จัก โบราณก็บอกนะต้องเผื่อใจนะ ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปเนี่ยมีทุกสมัย ผมมาต้องคุยตรงๆคุณจะได้เผื่อใจไปก่อนเพราะว่าหลายคนเจอเหตุการณ์นี้นะครับ อยากจะบอกว่า เราควรจะมีวัคซีนเผื่อใจเอาไว้ นะฮะ อ่ะมาลองฟังกันเพราะเหี้ยมโหดอำมหิตมากอ่ะ คุณอ่ะจะได้ตัดสินใจเอาเองอยากจะเป็นพุทธแท้นะครับ เออไปไหว้เชื่อแค่บางกลุ่มไม่ยอมพกพระเครื่องไม่ยอมเจริญภาวนา ไม่ยอมไปไหว้ครูบาอาจารย์ที่หลากหลายมันเรื่องของคุณเองนะพอเกิดปัญหา นะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลย เพราะเราเนี่ยจะต้อง เจอเหตุการณ์จริงหลายสถานการณ์นะคุณ ประกอบการตัดสินใจนะช่องนี้ไม่มีบังคับคิด นะครับเพราะชีวิตใครชีวิตมันเหมือนกัน นะฮะไม่โดนเองไม่รู้หรอกของแบบนี้ <laughs> ฟังไว้ก่อนนะครับเผื่อคิดออกทีหลังเหมือนผมอ่ะมาเลยครับวันนั้นก็เป็นนะครับวันเสาร์วันธรรมดาวันหนึ่ง พวกผมก็ไปทำบุญปกติ ที่หลวงปู่ท่านหนึ่งก็แล้วกัน ท่านน่ะก็ จริงๆท่านมีคุณสมบัติพิเศษมากนอกจากทรงคุณธรรมอันยิ่งใหญ่แล้วท่านมีหลายวิชาจรณะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแก้ของเนี่ยคือสุดๆนะครับตอนนี้ท่านสิ้นไปแล้วล่ะนะ เออเดี๋ยวค่อยเขียนประวัติท่าน นะฮะตอนหก หนังสือก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยว รอนิดนึงก็แล้วกันให้เพื่อนช่วยกันพิสูจน์อักษรอยู่ ท่านเป็นหนึ่งในพระที่เก่งมากนะครับที่หลวงปู่หมุนเนี่ยไปให้เจอหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วนะ เออแล้วท่านก็ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ท่านก็ดูพิเศษสุดจริงๆ อ่ะมาเริ่มเล่ากันเลย เรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นเพราะว่าไปทำสังฆทานกับท่านนี่แหละ แล้วก็มีแขกพิเศษมารอเป็นนะครับผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสองคนผู้ชายน่ะดูภูมิฐานและสูงอายุก็ท่าทีของคนทั้ง สามคนน่ะดูร้อนใจมาก สามท่านเนี้ยมานั่งรออยู่ก่อนผมอยู่แล้วนะครับผม คุณลุงอุปถากเนี่ยก็บอกว่าให้รอนิดนึงถ้ามีเรื่องสำคัญน่ะคือเราก็ดูออกกันนะเดี๋ยวจะได้คุยเป็นการส่วนตัวกับท่านอพอผมทำสังฆทานเสร็จในวันเสาร์วันอาทิตย์ผมก็ไม่หา อีกวันหนึ่งผมก็ปรารภว่าเอ๊ะ เมื่อวานน่ะที่เขาเข้ามาดูท่าทีร้อนใจมาก โดยเฉพาะ คุณผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะโดนทำคุณไสยอ่ะ อยากจะให้หลวงปู่นะช่วยเพราะตอนนี้อาการหนักมากแล้วอ่ะ เออเป็นยังไงบ้างหลวงปู่ท่านช่วยได้ไหมหรืออะไรประมาณนี้ผมก็ถามมานะกับคุณลุง คุณลุงบอกแหมจะเล่าพอดีเลย โอ้โหเหตุการณ์มันพลิกเว้ย ผมว่าเหตุการณ์พลิกยังไงลุง เฮ้ยเธอรู้ไหมหลังจากคณะนี้กลับไปเนี่ย หลวงปู่ท่านปรารภเปรยขึ้นว่า คนทำคุณไสยอ่ะ ไม่ใช่คนอื่นเลยนะเว้ย คือเพื่อนคนเนี้ยที่พยายามเนี่ย เออพยายามหาคนแก้ให้อ่ะ เธอรู้เปล่าอีกสองคนนั้นอ่ะ คือ คือบอร์ดระดับใหญ่เลยนะคือหัวหน้านะแล้วเออหัวหน้าอีกระดับหนึ่ง ใหญ่มากอ่ะของ บริษัทรัฐวิสาหกิจระดับประเทศกันละกัน อ่าเขาตามช่วยอยู่เนี่ยเขาตามช่วยลูกน้องอยู่เพราะคนโดนอ่ะเป็นคนดีมาก เออเท่าที่ได้รับฟังมาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีอัธยาศัยดี ช่วยเหลือเพื่อนฝูงนะครับทั้งหัวหน้าน่ะทั้งเพื่อนรักมากเลยทั้งองค์กร เออ นั่นน่ะหลวงปู่บอกว่าจริงๆอ่ะคนทำไม่ใช่คนอื่นเลย คนทำน่ะก็คือผู้หญิงคนนี้แหละที่มันมานี่แหละผมว่าเอ้าเห็นเขาดูกระตือรือร้นอ่ะเหมือนเขาพูดว่าเฮ้ยเขาไปมาหลายที่แล้ว พยายามช่วย โอ้ย คุณลุงท่านก็บอกนะหนูไม่รู้อะไร ที่มันพยายามช่วยเพราะมันมั่นใจเว้ยว่าคุณไสยจากอาจารย์มันที่มันไปทำมาน่ะ จากประเทศเพื่อนบ้านน่ะ เออ เหมือนจะได้ให้ทั้งกินทั้งทาด้วยมั้ง มันมั่นใจว่าคุณไสยจากอาจารย์มันอะ ใครก็แก้ไม่ได้มันถึงพยายามช่วยจริงๆมันไม่พยายามมันไม่ใช่พยายามช่วยอะไรหรอกมันพยายามแสดงละครแต่ลุงว่าหัวหน้าสองคนนั้นก็เหมือนจะรู้นะเพราะว่ามันมีสายตาหรืออะไรแปลกๆเนี่ย เออ ที่เขาเหมือนไม่สนิทใจอาจจะเพราะว่ามันเล่นละครดีเกินไปเว้ยเป็นเพื่อนที่ดีเกินไป ผู้ใหญ่เขาคงมองเห็นเหมือนกันเมื่อไอ้ที่มันกระตือรือร้นน่ะ จนผิดสังเกตอะเหมือนจะช่วยเพื่อนรักอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวให้หลวงปู่ท่านแก้ก่อนอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมผมว่าโอ้โห ถ้ามันทำเพื่อนมันเองมันก็ไม่ธรรมดานะลุง ลุงก็บอกว่าโอ้โหมันก็เหี้ยมโหดแล้วเพราะหลวงปู่ท่านบอกว่า มันไม่ได้มีสาเหตุอื่นเลยเนอะ มันแค่อิจฉาเขาเว้ยที่ผู้หญิงคนนั้นเพื่อนมันที่โดนทำอ่ะที่มันจัดเองอ่ะ ทั้งสวยทั้งรวยและคนรักเยอะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวลุงจะถามนะจะถามคนที่เป็นหัวหน้าเพราะดูแล้วเนี่ยสองคนนั้นน่ะ เขาฉลาดไม่ใช่ธรรมดาน่ะแหมเป็นบอร์ดระดับรัฐวิสาหกิจระดับประเทศอ่ะ ดูแล้วเขาก็ทันคนเหมือนกันแหละ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขามาแก้กับหลวงปู่ก่อน น่าจะมีโอกาสได้ติดต่อแล้วคุยกันเดี๋ยวลุงจะมาเล่าให้ฟัง ผมก็ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> นะฮะ เออว่าเผือกก็เผือกอะนะ ว่าโหย ทำไมอีผู้หญิงคนนี้มันถึงอำมหิตขนาดนี้วะคือถ้าคำคุณไสยหลอกให้เพื่อนรักเราอ่ะคุณ นะครับกินวัตถุอัปมงคลนะกินของไม่ดี ไม่รู้ว่าจะเออสัมผัสหรือวิธีการใดก็แล้วแต่นะ ทำลายล้างชีวิตของเพื่อนรักเราได้เนี่ย นะครับมันมีสองเคสคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าที่ตามมาทวงคืนสองถ้าเป็นกรรมใหม่นะ อีกคนพันอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหเอามาหิตเลี้ยงไม่เชื่องอะนะครับ หมาแมวนะนะเหมือนหมาเนี่ย หรือแมวบางตัวเราให้อาหารมันครั้งสองครั้งมันจำจนแทบจะวันตายเลยนะ เออแล้วถ้าเราทำลงมือทำลายล้างเพื่อนรักเราได้อะทำลายล้างชีวิตเนี่ย เพราะฟังดูโอ้โห ดูแล้วเหมือนเหตุการณ์ไม่ใช่ธรรมดาเลยไม่งั้น ระดับบอร์ดรัฐวิสาหกิจระดับนะเจ้านายเขาสองคนอ่ะ คงไม่กระตือรือร้นลงมาช่วยอ่ะ เออ คือมันต้องมันจิตใจมันต้องประเภทไหนวะถึงขนาดไหนอะ ผมก็ทำการ อยากเร่งให้ถึงเสาร์อาทิตย์เร็วๆจะได้เผือกต่ออะมาต่อเลย วันเสาร์ผมก็ไปทำบุญต่อ อ่า ปรากฏว่าคราวนี้คุณเผือกสำเร็จ <laughs> อ่ะเขาก็เอามาแก้ก็แน่อยู่แล้วอะคือแบบว่า แก้ได้อยู่แล้วอะ คือยากกว่านี้ท่านก็เคยทำแล้วไง เออแต่หัวหน้าเขาฉลาดจริงๆคุณนะก็ยกขโยงกันมาเอาผู้หญิงคนนั้นก็มาอาบน้ำมนต์ท่านก็ทำให้เนี่ยแหละ นะครับผม จำได้ค่าครูของท่านเนี่ย เอ๊ะผมไม่แน่ใจไม่ถึงบาท ไม่ถึงห้าบาทหรือว่าห้าสิบสตางค์ผมไม่แน่ใจแล้วก็เอากล้วย นะครับตักบาตรให้ครูบาอาจารย์ท่านหรือเปล่าประมาณเนี้ยที่เป็นค่าครูท่านอ่ะนะ เออเพราะถ้าถ้า เคยเห็นเคสสำคัญนะครับถ้าถ้าหนักหนาสาหัสจริงท่านก็เออให้ตักบาตร ด้วยกล้วยน้ำว้ากับเงินเนี่ยให้ไปทำบุญ นะครับผมไปถวายพระที่ไหนก็ได้ คือห้าสิบสตางค์ขึ้นอะอะไรประมาณเนี้ย เออเราก็ไม่แม่นนะเราก็ไม่ได้โดนเอง นะครับก็ไม่ได้คิดจะสืบทอดวิชา <laughs> พวกนี้ ช่วยถอนพวกนี้เพราะมันอันตรายนะต้องสมาธิกับสัจจะบารมีเนี่ยเป็นเอกอุเลย แล้วเราเนี่ยโอ้โห ตาแฝดตาฝดอะนะ <laughs> ไม่ได้แน่นอนเออเอาเท่าที่เราได้ก็แล้วกัน และจริงๆคุณเหมือนคุณลุงอุปถากเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับผม เจ้านายสองคนเนี่ยที่เป็นระดับบอร์ดเนี่ยย้อนกลับมาจริงๆ เออเขาไม่ได้โง่หรอก ย้อนกลับมาแต่หลวงปู่ท่านก็ไม่เล่านะ ท่านบอกว่าเออ คุณผู้หญิงเนี่ยสิ้นกรรมแล้วทราบแค่นี้ก็แล้วกันคือเขาก็พยายามบอกว่าหลวงปู่ ผมถามจริงๆ ใครเป็นคนทำ เพราะว่าเขาก็คุยตรงๆเลยว่าเขาสงสัย เพื่อนรักเนี่ย นะครับเพื่อนรักคนเนี้ยที่ทำงานด้วยกัน เขาก็คุยตรงๆเลยว่า ผมสงสัยคนเนี้ยจะเป็นคนทำเพราะว่ามันผิดสังเกตหลายอย่างคนเราถ้า บางทีเหมือนดีเกินไปมันก็ไม่ใช่ อ่าเขาก็ฉลาดแต่หลวงปู่ท่านก็ไม่พูดนะ เออมันเป็นกรรมของเขาไง ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไปรู้เลย นะ เออต่อไปเนี่ยท่านทำให้ ทำอธิษฐานจิตให้ต่อไปก็จะไม่โดนอีกแล้วเกี่ยวกับคุณไสยอะ ไม่ต้องห่วง สองคนนั้นเขาก็กราบลากลับ นะครับเขาก็คุยอะไรหลายเรื่องกับคุณลุงอุปถาก คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คนที่โดนคุณไสยน่ะจนแก้ผ้าแก้ผ่อนนะครับทำท่าทางนะ จะร่วมเพศกับผู้ชายทุกคนในที่ทำงานนะคุณ คือคนที่ฝากนะครับ ฝากเนี่ยเพื่อนคนเนี้ยเพราะอีกคนหนึ่งไอ้คนที่ ปล่อยคุณไสยใส่เพื่อนไปหาอาจารย์ทำของมาล่าล้างชีวิตเนี่ย เป็นคนที่หน้าตาไม่ดีนิสัยไม่ดีไงและตกงานนาน เพื่อนคนนี้ก็พยายามวิ่งเต้นเหมือนเป็นเพื่อนมัธยมด้วยกันขุดเรื่องของเรื่อง ที่คุณลุงเอามาปฏิปต่อเล่าให้ฟังอะนะคือเป็นเพื่อนเก่าด้วยกันสมัยมัธยม เรียนห้องเดียวกันและคนที่ทำคุณไสยเนี่ยมันตกงานอยู่นานมาก เพื่อนคนนี้ก็เลยหวังดีคุณพยายามวิ่งทุกทางเลยจนอีกคนเนี้ยได้งานทำ นะครับ ผลปรากฏว่าทำงาน นะ สามสี่ ปีแล้ว เพื่อนที่โดนเนี่ยที่เขาอิจฉาเนี่ยก็ได้ทั้งสองขั้น คือขั้นก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นหมดอ่ะ แล้วคนเนี้ยเขาก็เก็บความอิจฉาเพราะว่าในที่ทำงานน่ะใครๆก็รักเจ้านายก็รัก เพื่อนต่างแผนกก็รัก คือคนมันนิสัยต่างกันน่ะแล้วเขาก็ไม่ดูเหตุไงแทนที่จะสร้างเหตุจริงๆคนเราหน้าตาไม่ดีมันไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะไม่มีเพื่อนถ้าเรานิสัยดีถ้าเราเป็นคน ซื่อตรงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณว่าจริงไหม แต่คนเนี้ย เพื่อนที่โดนเนี่ยคือครบครันไงเหมือนประมาณเป็นลูกคุณหนูหน้าตาดี คือทุกอย่างอะร่ำรวยนิสัยดีเจ้านายรัก โอ้โหคือ อย่างว่านะความอิจฉาริษยาเนี่ยนะครับมันเป็นไฟเผา ผมผมเคยอิจฉาคนนะผมก็อิจฉาฮะ นะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่มากขนาดนี้ไงมันไม่มากจนขนาดว่าเฮ้ยทำลายล้างคนที่เคยช่วยเหลืออย่างว่าเนี่ยนิสัยคนเราเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ ความคิดได้คิดไม่ได้ นะครับกิเลสตัณหาการอบรมเลี้ยงดูความยั้งคิดยั้งทำหรือสติสัมปชัญญะนะหรืออาจจะ มาจากเวรเก่ากรรมเก่า ของเพื่อนคู่กรณีก็ได้ถูกไหม แต่กรรมใหม่เนี่ยน่าคิดมากทำลายคนที่ นะครับฝากงานให้เราได้ให้มีชีวิตใหม่งานดีๆโอ้โห งานรัฐวิสาหกิจระดับนะแนวหน้ามันไม่ใช่ธรรมดานะคุณ ถ้าเส้นไม่ถึงถูกไหมความสามารถอย่างเดียวก็ เออบางทีก็ไม่อยู่เหมือนกันน่ะแล้วเขาช่วยฝากเราอะโอ้โหความจริงเราต้องคิดให้หนักนะ แต่อย่างว่าล่ะคนเรามันคิดไม่เหมือนกันคนในสมัยนี้ นะครับ คนที่จะคิดจะได้อย่างเดียวมันเยอะ ลุงก็บอกว่าจริงๆเขาไปกันมาหลายที่แล้วเท่าที่หัวหน้าเล่าให้ฟังไม่มีใครแก้ไขได้เลยทั้งพระ ทั้งฆราวาสที่เก่งๆเพราะว่า โดนมาหนักจริงๆคือคนทำก็เก่งมากอะ และเหี้ยมโหดมาก อาจจะใช้ผีตายโหงหรือจะใช้วัตถุอะไรเพิ่มพลังสมาธิแล้วปล่อยของอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดขนาดนั้นแต่รู้ว่าเขาไปกันมาหลายที่นะและอีกคนเนี้ยเพื่อนมันก็มั่นใจมากไอ้เพื่อนคนทำเนี่ยที่แอบทำอ่ะนะ เออ เพราะหลวงปู่บอกว่าที่เขาเนี่ยมาหาท่านเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าไม่มีใครแก้ได้ เขาเลยพยายามอ่ะเหมือนจะแบบว่า service นะครับไอ้ที่ทำกระตือรือร้นหาครูบาอาจารย์หาพระดีหาฆราวาสดีๆแก้ มันคือละครน่ะ เออมันคือละครฉากใหญ่แต่ว่าพอมันเล่นดีไปหน่อยไง คนก็เลยกลับมาสงสัยอาจจะกรรมด้วยนะ ไม่งั้นเจ้านายเขาว่าคงแบบว่าเฮ้ย ทำไมถึงโดนหนักขนาดนี้ถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวทำมันต้องให้กินหรือทาสัมผัสตัว เออเจ้านายเขาก็เก่งไง เขาก็เฮ้ย ทำไมมันโดนหนักโดนแรงขนาดนี้ มันไม่เกิดจากญาติก็ต้องคนใกล้ชิดเขาก็เหมือนว่าทำการบ้าน ถูกไหมครับ คือแหมระดับบอร์ดระดับใหญ่อะนะเขาก็ต้องคิดอะไรออกคนเคยผ่านโลกผ่านเรื่องทางธรรมะมาเยอะอะ คุณดูสิแล้วเราเนี่ยนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะแน่ใจได้ไงว่าเราจะได้ไม่โดนเป็นเหยื่อจากคนใกล้ชิดนี่สาเหตุมาจากการอิจฉาเลยคุณ จากความอิจฉาอย่างเดียวเลย มันเล่นคุณไสยถ้าคือกะทั้งให้อายอ่ะ กะให้ตายเลย คือเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ มันไม่มีหลักประกันนะเหมือนหลวงท่านอาจารย์มหาเมฆบอก เคยคุยให้ฟังเตือนเรื่องเนี้ยทั้งทั้งที่ท่านสอนมหาสติปัฏฐานแบบยกมือแบบหลวงพ่อเทียนท่านบอกดูหลวงปู่ปานวัดบางนมโคสิหรือหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระสององค์เนี่ยดีขนาดไหนเก่งขนาดไหนเมตตาขนาดไหน นะครับช่วยคนแบบไม่มีผลประโยชน์เลยพอท่านเมตตาโปรดสัตว์มากๆดัง มีความดังชื่อเสียงระบือไกล คนมาขึ้นเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งหลวงปู่ปานทั้งหลวงพ่อวัดปากน้ำ แต่ผลที่ตามมา ไม่แพ้คนรักก็คือคนอิจฉาริษยา ทำคุณไสยนะครับใส่ คนอาฆาตมาตร้ายทั้งๆที่ไม่ได้สร้างเหตุเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นะครับไม่มีเหตุใหม่เลย เพียงแค่อาจจะเสียผลประโยชน์เขาจะอาจจะเป็นอาจารย์ทางคุณไสย เออ อาจจะทำเองด้วยซ้ำไป นะครับปล่อยของและให้คนมาแก้ เพื่อเรียกรับผลประโยชน์นะครับแต่โดยเนื้อแท้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยโดยตรง นะครับแต่อาจจะแค่เสียผลประโยชน์ทางอ้อม หรือคนฉลาดขึ้นมาฝึกพระกรรมฐานรับยันกระเพชรและได้ผลรับพระของขวัญแล้วไปเจริญพระกรรมฐานและฉลาดขึ้น เนื่องไปหาคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ได้ จากเรื่องไม่เป็นเรื่องจากความอิจฉาริษยาเนี่ย จากความเมตตาของท่านเนี่ย อีกนัยยะหนึ่งกลุ่มอีกคนหนึ่งอ่ะก็ทำตัวเป็นศัตรูคอยล่าล้างทั้งหลวงปู่ปานและก็ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ที่ดีท่านถึงมีกายสิทธิ์ มีวัตถุมงคลชิ้นพิเศษเนี่ยอยู่ใน อังสะบ้างหรือเก็บไว้กับตัว ทั้งๆที่ท่านเข้าถึงคุณธรรมทั้งวิปัสสนาญาณและอภิญญาญาณอันยิ่งใหญ่ ท่านบอกว่าเพราะในสมัยนั้นผมก็ไม่พกพระไม่แขวนพระท่านบอกเธอก็ต้องตัดสินใจเอง เพราะความอิจฉาริษยาของคนน่ะมันไม่เข้าใครออกใครแล้ววัตถุมงคลจริงๆมันสื่อกำลังของพระรัตพระรัตนตรัย มันสื่อพลังงานอันบริสุทธิ์ของครูบาอาจารย์ที่มีตบะธรรมอำนาจเนี่ย ในหลายส่วนสามารถคุ้มภัยได้หลายอย่างท่านอาจารย์ก็คุยให้ฟังว่าหนูจะต้องเลือกเองว่าจะพกหรือไม่พกถ้าพร้อมตายพร้อมหมดนะครับ พร้อมจะหมดอายุขัยพร้อมจะสละสังขารมั่นใจว่าธรรมะนะและปัญญาที่ได้นั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมาะแก่คติภพอันยิ่งใหญ่ฝ่ายกุศล ในภายภาคเบื้องหน้าพร้อมตายหลวงปู่ก็ไม่ว่าหลวงพ่อก็ไม่ว่า เออท่านคุยประมาณนี้แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนใจยังขึ้นยังตกยังลงพกพระเป็นอนุสติ ดีกว่าไหม เออท่านก็บอกว่าให้คิดเองก็แล้วแต่ผู้ฟังก็แล้วกันนะครับ นะครับว่าของอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ความเฉลียวความฉลาดนั้นนะครับ อาจ จะช่วยเรานะไม่ได้ทุกสถานการณ์ไม่เหมือน เราต้องมีพร้อมกันที่ความเฉลียวความฉลาดแล้วเราดูตัวอย่างของคนเนี่ยที่โดนมาแล้ว เหตุการณ์ในโลกมันก็จะเกิดซ้ำๆกันคุณ แล้วแต่คุณเนาะ ว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับว่าจะอาบน้ำมนต์นะครับเสกตัวเองไหม นะฮะ หรือพกพระพกวัตถุมงคล เพื่อนะครับเป็นบาทฐานต่อยอด ให้ได้คุณธรรมอันยิ่งใหญ่หรือเปล่า นะครับ ของอย่างเงี้ยคุณจะต้องคิดเองให้ออก ถึงที่สุดแล้วนะธรรมะทั้งฝั่งโลกทางโลกทางธรรมมันจะคัดสรร นะครับ คัดสรรผู้อยู่รอดนะครับยิ่งกว่า Divergent นะครับ <laughs> เคยดูไหม Origin Divergent นะครับโลกธรรมเหมือนกันมันจะคัดสรรคุณ คนที่อยู่กลุ่มเดียวกันสติปัญญาศีลธรรมระดับบารมี นะครับระดับสติปัญญานะฮะ สุดแต่ใจของคุณนะครับจะเลือกทางไหนฝากไว้เท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวฟังเรื่องต่อไปขอบพระคุณนะ